ຄົນມາ ຄົນມາ. ໂອ້ ເອົ້າ ສະມາຊິກກະຫຸ້ມແຊມຍຸບ. ຢ່າໄປໃກ້ລົດລູກຫຼານເປື້ອນນະ ເປື້ອນເນາະ. ມາ ຫິ້ວມາ ຫິ້ວມາ ອັນໃດມາຕ້ອນແມ່ຕຸ້ຍນະ ຫິ້ວມາລູກ. ອັນໃດມາຕ້ອນແມ່ຕຸ້ຍນະ ອັນໃດມາຝາກແມ່ຕຸ້ຍ ອັນໃດ?
ນີ້ນະ
ໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍລູກເດີ.
ເອົາ ຖືເອົາຊອງນີ້
ໄປ ໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍໄປ ໄປ ໄວ້ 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 ດຽວຂອງຕ້ອນມາຫຍັງໃຫ້ຕຸ້ຍໄວ້ ມາ ມາ ມາ.
ເອີ ຂອງດິນນະຈະໄປເອົາ
ພີ່ໆ ເຮົາຈະເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ
ໃຫ້ຕູ້ກ່ອນ.
ໂອ້ ສະມາຊິກກະແລ່ນຍວດໆ.
ມີຫຍັງເດ້ ມີຫຍັງລູກ ນີ້ມີຫຍັງອັນນີ້ ມີຫຍັງອັນນີ້ ອັນຫຍັງມາໃຫ້ແມ່ນີ້ ມີຫຍັງ ມີຫຍັງ ມີຫຍັງອັນນີ້ນະ
ບອກແມ່ຕຸ້ຍ
ມີຫຍັງ ໝູກະທະບໍ່ນີ້ນະ?
ມີບໍ່ໝູທະນະ?
ມີບໍ່ໝູທະນະ?
ເອີຍ ບາດນີ້ຕຸ້ຍຢາກກິນໝູທະ ບາດນີ້ ເອົ້າ
ບໍ່ມີໝູທະກໍບໍ່ມີ ໝູທະກໍບໍ່ມີ ບໍ່ ບໍ່ມີໝູທະບໍ່ລູກ ບໍ່ ບໍ່ ມີຫຍັງຊະນີ້ນະ?
ມີຫຍັງໃນອອກປະຕູນະ?
ມີຫຍັງອັນນີ້ ມີຫຍັງເດ້ ມີຫຍັງເດ້ ໝູທະ. ຄືວ່າ ພໍ່ບຸນ ພໍ່ປາມາຊື້ໝູທະວ່າ. ບໍ່ໄດ້ຊື້ບໍ່ຊະ? ບໍ່ຊື້. ຂໍແດ່ຊະ ເງິນຊິໄປບຸນນີ້ ຂໍເງິນແດ່. ຂໍແດ່ເງິນນະ ຂໍເງິນແດ່. ອ້າວ ຊ່າງເວົ້າແທ້ບາດນີ້.
ຮະ? ເຄື່ອງບໍ່?
ເຄື່ອງຮະ.
ໄປ ໄປເບິ່ງໄປ.
ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈເດີບິນເດີ.
ໄປ ໄປເອົາເຄື່ອງໄປ.
ແມ່ນະ ຂອບໃຈເດີ ໄປເອົາຂອງເຄື່ອງໄປລູກຫຼານ ໂດຍ ໄປແລ່ນໄປ.
ເອົາ ສະບາຍດີແມ່ຕຸ້ຍກ່ອນ ສະບາຍດີ ໄປເອົາເຄື່ອງໄປ.
ສະບາຍດີແມ່ເດ້.
ໄປ ຂໍເອົາບໍ່ຂອງເຄື່ອງນະ.
ສະບາຍດີ.
ໄປ ໄປ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີປ້າລຸງພ້ອມ ໄປເລັວ.
ໄປ.
ບໍ່ຊັ້ນບອກຂອງເຄື່ອງນະ.
ແມ່ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ໄປ.
ມີແຕ່ເຮັດຮືແລ້ວດຽວນີ້ນະ.
ແມ່ ບວມມື ບວມມືລູກ ບວມມື ເອົາອອກ.
ຈົບເດ້.
ບວມມື.
ເອີ ໄປ ເອົາ ໄປເອົາບັດນີ້.
ມາ ສະບາຍດີບາດນີ້ ງາມໆ ເຫັນໄໝ?
ສະບາຍດີຕຸ້ຍ.
ເຫັນໄໝ? ສະບາຍດີ ເຫັນໄໝ? ສະບາຍດີກ່ອນ ງາມໆ ສະຫວັດດີຄັບ.
ຄັບ ເອີ ປ້າລຸງ
ປ້າລຸງ. ໄປ ໄປເອົາເຄື່ອງ. ນີ້ອົມແຕ່ມື.
ส้มเลย
พี่เนอร์ส้มหมดเป็นโลเลยพี่เนอร์
มา ลงมา พ่อเอาลงมาให้ มา เอาใส่ถุง เอาใส่ถุง นี่เก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุงไว้ เก็บใส่ถุง เก็บมันบ่ครบเด้อ เก็บครบลงมาเล่นอยู่ลุ่มเด้อ เอา บ่ฮู้ลูกแล้ว ลูกปลาไทย นี่มีดนี่ เอาใส่ถุงไว้เร็ว มีหยังแน่มาให้แม่ตุ้ย
มีหยังแน่วินเนอร์ บอกตุ้ยดู ตุ้ยอยากหยังว่า
หมูกระทะบ่กับหยัง กุ้ง
แม่น กุ้ง เฮ็ดซี้นดาดสู่เพิ่นกิน ป้าลุงเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อป้าลุง
อ๋อ สบายดี
เห็นเพิ่นจ่มอยากได้มื้อนะแม่ตุ้ย ซี้นดาด ซี้นดาดอยู่ บอกวินเนอร์เนาะ มันก็เลยซื้อเข้าตลาด ซื้อซี้นดาดมาสู่แม่ตุ้ยกิน
ไหนลงมาบ่ลูก ลงมาลุ่มไป ลงมาเล่นลุ่มไปไว้ มันฮ้อนได้อยู่รถเห็นไหม มา เก็บ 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 มันฮ้อน ไปเล่นอยู่ลุ่มไป เล่นแม่ตุ้ยปะ เอาถือ ถือ เอามา ผักหญ้าหยังเนี่ยมา ของเล่นเอามา เอาใส่ถุงเอาไว้ เก็บมา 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 เอามาตัวน่ะ สามอันน่ะ มาใส่ถุงนี่ เร็วๆ มา อันตัวน่ะ เอามาอีกตัวน่ะ ผู้ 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 อยู่ลุ่มบ่เห็นบ่ มา เด้อ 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 อ่ะ ช่วงนี้ก็สิอยู่นำน้องวินเนอร์แน่เด้อพี่น้อง ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด ฮะ
จกอันนั้นตะกร้านะ
พี่ๆ มาเล่นอยู่พี้ลูก มาพี้แล้ว แดด กิน
บ่สองมื้อ น้องนี่ว่ามานี่ว่าไก่น้อยอยู่แล้วว่ะ
พี้เล่นอยู่เทิงพี้ มันจังบ่เปื้อน เล่นอยู่เตียงเด้อ
ผู้ชายใส่ก็ได้นี่
ถอกออกให้แม่ตุ้ยบ้างแน่ เปื้อนหยังนี่ เปื้อนตีน เหยียบหยังนี่
เก็บไว้เด้อลูกเด้อ
อ้าว ใส่ให้แม่ตุ้ยเด้อ
งามแท้ มีหยังนั่นคักแท้นี่ บ่มีหยังลูกล่ะ มีหยังอ่ะ มีหยังอ่ะ
มาฮอดเฮือนฮอดซานในเวลา 3 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ 3 โมงก็ห่มประมาณนี้แหละ อยู่เฮือนบ้านเฮา บ่ค่อยแดด แต่ว่าบรรยากาศก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย เล่น เล่นให้แม่ตุ้ยเด้อ มาพี่น้องเอ้ย โอ้ย จุฟืนจุไฟก่อนบาดนี่
โย่ เบิ่งแน่
จูเป็นอยู่บ่ติ
เอ้ย เฮ็ดง่าย เบิ่งแน่ ยืนแต่น้ำดาว จังขี้หูขี้ตา
แล้วนั่งขะเมาก่อนบาดนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมนูพิเศษให้แม่ตุ้ย
จื้อเขียดโม่มาให้เราก็สิตายเบิดยังทันกิน
ฮะ เด็กๆ บ่
ไปหาตองมาผักหมก แซ่บนะอีเนี่ยหมกเขียดนะ ไปเจอ
ฮะ
หมกเขียดไปเจอแซ่บ
ซื้อมามันยังบ่ได้แกงบ่
ยัง ไปซื้อแล้ว
มันจะไปตลอดเนาะช่วงนี้เนาะ เด็กเป็นสาวมานี่มีแต่ไปเป็นตัวเอง
เออ
ไม่ได้เบิ่ง
ทางไป
กำลังสิจุฟืนจุไฟพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหมูกระทะสู่แม่ตุ้ยกิน จุฟืนจุไฟหมูกระทะก่อน ฮะ โอ้ ต้องกินแล้วเนาะ ผมอยากอยู่ เมาเบียร์บ่
บ่มี
ใบไม้หลายเลยพี่น้องเอ้ย มันหล่นมา มะม่วง แดดเนาะ
ที่กับบ้านเล็กเขียนไว้บ้านแหละเนี่ย
เอา กราบทักทายเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน สบายดีกันตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะ ทางบ่าวบุญกำลังจูฟืนจูไฟ เฮ็ดเมนูเด็ด เมนูเพิ่มไขมันให้แม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย เราก็ได้ไปอดหลับอดนอนอยู่งานดอง ບອກວ່າໄປນອນງານເຮືອນດອງ ບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຢູ່ກິນຢູ່ກາເຟ ກິນບໍ່ໄດ້ກິນ. ບໍ່ກິນ ເຂົາມາໃຫ້ກິນຢູ່ ບໍ່ກິນກາເຟນີ້ນະບັດນີ້.
ເອີ
ບັດເຮົາຫິວນອນແລ້ວມັນຫົວໃຈສັ່ນນະ. ບໍ່ໄດ້ກິນກາເຟແດງຂອງເຂົາ. ກໍໄດ້ແຕ່ເງິນລຸງໄປເອົາໃຫ້ເຖົ້າມາລົງມາ 3,000 ຜູ້ເພິ່ນເມືອມື້ນັ້ນ. 3,000 ກະເບນເຮົາຢູ່ວັດ ໃຜເອກປ້າປ້າເດີເນາະ. ເຮົາລົງຂັນມື້ນະ ຂັນບວດຂັນນັ້ນມື້ນະ. ປ້າງານລົງໄປນີ້ເຮົາກໍເອົາ ເພິ່ນປ້າຢູ່ຕາລ່າງຫັ້ນແລ້ວ.
ເຮັດເມນູໝູກະທະໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄ້າງໝໍ້ບໍ່?
ມັນກໍມັນຄິວ.
ມື້ອື່ນກໍເປັນມື້ສຸດທ້າຍຂອງປີ 2025 ເນາະ ເຂົ້າປີ 2026 ບາດນີ້
26 ບໍ່ບາດນີ້ນະ
26 ແລ້ວບາດນີ້.
ເອີ
ເຖົ້າ
ປີ 2026
ເຖົ້າໄປອີກປີໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແມ່ຕຸ້ຍຈັກປີອະແມ່ຕຸ້ຍ?
62 13 ເລີຍ.
63 ປີເນາະ.
63 ປີແລ້ວ. ເຖົ້າແລ້ວ ຄຳບໍ່ເຖົ້າກໍບໍ່ເຈັບຫົວເຂົ່າຫົວຂາເລີຍ. ຂ້າວຍັງນ້ອຍຕະກີ້ເດ້ ຍັງໜຸ່ມຕະກີ້ໄປຕັ້ງນ້ຳສ້າງໃຫ້ ອາບເບື້ອງລະພັນ ອາບມາແຕ່ກີ້ ໂອ້ຍ ຫາບນ້ຳກິນດີເນາະ.
ຫາບນ້ຳສ້າງບໍ່?
ຫາບນ້ຳສ້າງຫາບມາ ກໍຄືນັ້ນເບິດໄດ້ນ້ຳ ເອົາມືລະຫາບໄປກຸ້ມໄດ້ ມາຖອກໃສ່ອູນະ. ແຍ່ ມາຖອກໃສ່ອູໃສ່ແອ່ງໄວ້ ກິນກໍກຸ້ມໄດ້. ເປັນຮ້ານນ້ຳ ນ້ຳເປັນຮ້ານ ແລ້ວກໍຫາບມາແລ້ວກໍຕັກໃສ່ອູໄວ້ ຕັກຖອກໃສ່ອູໄວ້ນະ. ມີຜ້າອະນາໄມໄມ້ ຜ້າອະນາໄມອັນກະໂຕໄປກວມໄວ້. ທາງກິນ ທາງກິນນ້ຳກະເບິດຄາວດຽວ.
ไปแล้วก็จับมาขั้นคอแล้วก็โคคู่ชัยไว้ไม่ได้อะไรจะรดลงไปส่วนปึ๊บ เอ ขึ้นมา แก้ขึ้นมายอดจึกผมไว้ เอาเรื่องนี้
มันหอดก็เลย
ฮะ
มันหอดก็
คิวบ่
ไปมันนี่โอ้ยหิวกับกินหิวกินน้ำกับบ่ เป็นน้ำเผาโห คือมาให้ตายโคนหย่อมาที่เท่าที่หนึ่งเลย
อืม
ห้ามก้ายังนั่น
มายังครับ ให้ไผเชเชเช เชเบิ้ง มายังนะเอามาให้ซื้อบ่ บ่ได้ขายบ่ เออเชเชเชเบิ้ง
บ่แม่นน้องมัน
ดำ
บ้านมันคือ
ดำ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 
เบิก
เขามากองให้ไปตุ้ย
เออลานเอามากอกมาให้
อ๋อ ลูกหลานบ่
ลูกหลาน
เออ
เออลูกหลานมาแล้วมาเก็บมะกอกนี่นะงามมางามมะกอกนี่นะ
อืม อืมหน่วยใหญ่
มะกอกงามนะงามเราเอามาขายเฮือนบุญมันห่อกระต้มมืออื่นนั่นเรามาขายแล้วเพื่อนบ่ซื้อไม่ตู้เอ้ยเราว่า
เนาะ อืม ตำจะมาหุงเนาะ
เออเพื่อนบ่ซื้อรถเอาเมื่อไว้เฮือนหันเจ้าสิเอาบ่มันน่ะเราว่าเออเอาอยู่นางเอ้ยว่าเราใช่
อืม
ลูกเขาออกมาให้เจ้าเราว่า
อืม อืม
มาเฮ็ดบุญเฮือนกันนี่คำมันบ่ห่วงเก็บไว้ให้กันเด้อ
อืม
อันเป็นสาวน้ำอยู่ดอกว่า
ลูกหลานพี่น้องเนาะ
เออลูกหลาน
มาหาแม่ตุ้ยตลอด
ออกมาให้
คนเต่าคนโฮมเลยแม่ตุ้ยนี่พี่น้องเอ้ย
แม่ลูกหลาน น่ะมางามขึ้นจังนี่
อืม อืม
งามได้มากอกดาวอันกูนะ
อืม ผักพี่น้องเอ้ยผักงามๆผักงามๆหอมๆ โธ่ น้ำลายไหลระบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาหูขาวเมา หูขาวเมา นี่ก่อน เอาทีละอย่างทีละอย่าง
หมูกะเมาวินเลยอันวินเลยมาเลยดิน
อืม
ตู้นางขมูกะเมานางเผาเฮือน
อืม อืม อ่ะ ฮึบเออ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 
เอา
ฮอนแท้นี่
อ้าวเอามัน
ห่อนแล้วเนาะไฟบืนอยู่
อืม
เอาอัน
เอาใบไม้นี่เลย
ไม่แล้วเว้ย
ฮอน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 
มาแล้ว ไปนะ
นะ
โอ
มาเด้อ
้
เอาไก่หน้าลูก
โอ้
มามัมเด้อ
มามามา
เจ๊
เออ
เอาตัว
ขาดได้โอ้ยเตาสิขาดแล้วเนาะ
นี่อุ้ย อุ้ยนั่นแน่ผู้ลงหันคือจานแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาดแล้วขาดแล้ว
เขาหมอก็ตกมา
ขาดมาแล้วนะ เออ โอเค
และล่มจากกันมึง
ลูกกระดานได้สิ
อืม
โยก
เอา
มันสิเงียงไงเนาะบัดนี้เนาะ
ยังแข็งอยู่
เอามาห้องนี่บ่
อืม ห้องเอา เบิ่ง ห้องก่อน
เออใส่น้ำเขาหน่อยหนึ่งให้มันใหม่ บ่ห้องบัดนี้ อ่ะ
เอ๊ะ
ลงเด้งได้เลย
เนาะ
ไปจำได้มาเงินเอาคู่มา
ห้องขาก่อน
นี่ออกมาแล้วแม่ร่อนนะลูก
อืม
เขาน้ำจิ้มนะ
เลย ใส่เลย
เออ
ลูกของสักคนจ้า
ได้แล้ว ปลาใหญ่บ่ลุงเออคือ
เอาตัวมาโชว์เชื่อ
ปลาบัดปลาบัด
จองแล้วตั้งเอา เอาตั้งคุณเบียนนิ้วเอาตั้งนั่งแถวนั้นยันบอกเรื่องแม่
อืม
พอเลิก
มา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 จวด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 
นายเอ้ย นายเอ้ย
มามามา
เดี๋ยวนะคุณอะตั้งลูกอะ
อืม
โบอย่างนั้น
อืม
นั่งลูกนั่งแหละ
นั่ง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  อืม กลางสิเมิดพี่น้องเลยกินก่อนเมิด
ลงลง
เอานี่หมักระเบิดนี่
<laughs>
แต่มาระเบิดบอกมาลูกเอ้ยมา
มาเร็วมาค่ะมาค่ะมาอัน นี่เนอะเอ้ย
มาเคลียร์พื้นที่ให้ก่อน
เคลียร์พื้นที่กันดิ
นี่ก็อยู่นี่เลยอยู่นี่
บัดคำคำเดียวได้นี่เนาะ
ดู
เออบ้านมันคำชมเลยนี่
ขึ้นมาลูกเอ้ย
โต๊ะตั้งเอาให้ลุงนางตั้งเอาตั้งนั่งแถวนั้น
ไปก่อนนะ บ่ได้เพื่อนบ่เออเออใส่ลงมาถุงมันได้ได้อยู่หรอก บ่หันก็มีแต่น้องวินเนอร์ขี่ซื่อ วินเนอร์เลยแห้งอัน
เขาไม่ได้ชนน้ำเฮาพุ่นน่ะ
แห้งตัวการที่ลูก
อืม
พักยังตัวนั้นน่ะลูก
พักยัง
น้ำรถน่ะ
พัก
บ่อันนั้นพักเสริมไว้ต้มกระเปียก มาขึ้นมา
อืม
เอาตั้งนั่งแถวนั้นพุ่นน่ะ
กำลังใช้มีเนาะ
ตายตายตาย
เนอะเอ้ย
ตามกล้องได้ค่ะ
ขึ้นมาแม่นางเอ้ยกันนะเอ้ย
โย่ดอกนางยันเพิ่นบ่ให้มานํเนาะ ยันเพิ่นบ่ให้มานะให้รู้ได้เนาะอันกันนะ
อืม
อืม
มามามา มันมืดก็เอาหลอกเปื้อนเลยหลอกข้างหน้ามาใส่กัน
ฮะ
คันไพ่มืดนะ
มันมืดหรอก
คุณโม่น่ะ
ฮะ
ขนาดเด้อเจ้าเด้อ
ไปยังไง สดบ่ ดินเนอร์
เด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อปลาลุง
ของมักไปตุ้ยพี่น้องเลย
เอ้าเห็นเป็นจมลายมืออะไรปลาลุงเนาะ สองมือก็เลยมื้อนี้
จมก็มินเนอร์เนาะมีแต่คอยคิดเอ้า คอยยิกยิกมินเนอร์ ยังตุ้ย
หมูทะดิ
หมูท่าว่ะ
ลุงเอ้ยมาแม่ลุง
พร้อมชุกก่อนเราว่ะ
ย่างขาดิ
ยังมาชุกเอิญเล่าล่ะ อย่างขา
คุณเด้อตั้งเด้อ แต่มาดึงทุกอย่างคนน่ะ
เออเพื่อเป็นเขา ขยะเลย บอกท่านก้อนยังไง
ถามลูกว่าชิโตสิให้ไปบ่ว่าแล้วแต่เจ้าอยากไปพุ่นน่ะไปได้บ่ได้ครบเลยงานดอก ไปได้กะมีแต่ผู้หญิงเพิ่นอันเพิ่นชุ่มได้กะ มีแต่พวกผู้หญิงเขามันเชี่ยวเจ้าหั่นเด้ทั้งผัวทั้งเมียมันเชี่ยวเจ้าหั่นน่ะ เชี่ยวผู้ชีน่ะ
น้องมาเด้
เออ
แสนหนึ่ง บ่ให้เราจะเทือกบัดลุงมี
กินไปตุ้ยกิน พักแล้วในเมนู
เบิ่ง
ให้จิ้มด้วยซะ
พูดน้ำจิ้มเลย
ไปกินข้าวยางเจ้าสิไปกินข้าวยางมื้อน่ะ
ก็มาแล้วพี่น้องเนาะ
นะ
คนดวงเฮงได้สบายดีลุงสบายดี
อย่างแล้ว
บอกเพิ่นแม่ มื้อนั้นสิไปกินข้าวลาวบอกพ่อนะแม่
ปลาลุง
มื้อสิไปกินข้าวลาวนะหมู่สิดอก
โอ้ ผู้บ่าวจักดุ
แม่น
นี่ก็มีดอกลูกเอ้ย
เดี๋ยวนี้สวัสดีครับ
เอาแม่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 
กุ้ง
เอาแม่
จอมป่วนมากเลยพี่น้องเอ้ย ระวังโดดจะหมอได้
แม่นที่ไหนได้บัตรน่ะ
ไข่
สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีครับ
สบายดีครับ
โนโนโน
บ่เฮ็ดเฮ็ดเด้อสบายเด้อ
เอ้ยพาเฮ็ดได้สบายดีลูก
หน้าได้สะเออกันหน้ากันยังสบายดี
สบายดีไหมเอ้ยกันนะสบายดีไหมลูก
สบายดี
เออเอาใบครั้งที่สอง กับวินเดอร์
สวัสดีครับ
สบายดีลูกสบายดีคัน
เฮ็ดอ้วนมาเกิดกันหน้ามันนี่เกิดกันหน้าเฮ็ดได้บ่นี่
กันนะเจ้าเฮ็ดได้สบายดีไหมลูก
สบายดี
นี่
นั่นๆคณะเฮ็ด
เฮ็ดมาเฮ็ดมาดูล่ะ สบายดี
เอาวินเนอร์เฮ็ดวินเนอร์
สวัสดีครับ
เร็ว
แล้ววินเนอร์
สบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ป้าลุง
ป้าลุง
กินหมูทะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ้าว
อยู่ใสอยู่ใสอยู่ใส
เด้อบัดนี้ เด้อ
กินน้ำตุ้ยเด้อกินน้ำกันน้ำตุ้ยเด้อ
อันนี้
เอาเด้อเสื้อให้ลูกให้หลานเด้อ
เอามาเด้อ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 
ฮ้อนครับ
ก่อนมาก่อนมาก่อนอย่ามาถือตาถือตามันออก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 ไปนะพ่อจับไปไป
ตุ้ยกินวะ ให้มันนั่งข้างดิ อยู่กันหน้าเหรอปะ
พี่มานั่งน้ำผีมา
หายไว้
นั่งน้ำอินก็มาโดด
มานั่งอินมา
นี่แม่เขาพูดหลวงของเขา
ทำไมตุ้ยกินสบายสบายไว้
นี่กินทันแม่มันสิตก
ฮ้อนบ่
อันมาเตานี่สิตก
เจ้าฮ้อนบ่รู้
สุกแล้ว
แม่ให้แม่ให้
ถ้าโอเคพี่น้องเอ้ยวุ้นไก่ขออนุญาตจบคลิปก่อนบาดนี่
กุ้งกุ้งกุ้ง
มัมๆก่อนพี่น้องเอ้ยเอาวินเนอร์ก่อนให้มีตุ้ยกินอย่างสบายๆเนี่ย เนาะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำ
น้ำจิ้ม
มาเด้อพี่น้องเด้อกินหมูกระทะยามแรงเด้ออยู่ตรงไฮตรงหน้าคือเก่าเด้อพี่น้อง กับวินเนอร์มาเด้อมาเด้อ
เด้อมาเด้อปลาลูก
เป่าก่อนเป่าก่อนฮอนลูก เอาวินเนอร์ซอยก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ไหวจะคุบหมอ
ผ้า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 ลูกเอ้ย
ไปสบายดีเด้อแมงนิวเด้อ
สบายดีสบายดี
บายบาย
นะ
บาย ไปพี่น้องเอ้ย
หอม